สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูปูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เรียนรู้หน้าที่ 24 กันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเราทบทวนคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ คลิปที่แล้วก็จะเป็นเรื่องการคมนาคมมี 3 ทาง ทางบกทางน้ำทางอากาศ แล้วเดินทางอย่างไรคะให้ปลอดภัยสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของหน้าที่ 24 เรามาดูคำสั่งกันค่ะ อุปกรณ์ใดช่วยเดินทางปลอดภัยนะคะ อุปกรณ์เรามาสังเกตกันค่ะ ภาพเรียนชื่ออุปกรณ์ใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้สัมพันธ์กับภาพยานพาหนะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ ภาพที่เขาให้มามีภาพอะไรเอ่ย ภาพที่ 1 ก็จะเป็นอะไรคะ เข็มขัดนิรภัย ส่วนภาพที่ 2 เป็นอะไรคะ เป็นหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อก ส่วนภาพที่ 3 ก็จะเป็นเสื้อชูชีพ ทั้ง 3 อุปกรณ์นี้นะคะ เราก็มาใช้ให้ถูกกับยานพาหนะนะคะ มาดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ ภาพที่เขาให้เรามาก็จะเป็นภาพการคมนาคมทางบกใช่ไหมคะ ก็จะมีรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ภาพคนขับรถยนต์ใช่ไหมคะ การขับรถยนต์ให้ปลอดภัยเด็กๆต้องใช้อุปกรณ์ใดคะ เราก็ต้องใช้เข็มขัดนิรภัยใช่ไหมคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เอาคำว่าเข็มขัดนิรภัยไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างนะคะ ต่อไปภาพที่ 2 ภาพเด็กผู้หญิงกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กับคุณพ่ออยู่ใช่ไหมคะ เราขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างไรให้ปลอดภัย เราก็ต้องสวมหมวกกันน็อก เด็กๆก็หมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนิรภัยนะคะ ไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะที่อยู่ด้านบน ต่อไปเด็กๆไปดูภาพต่อไปกันค่ะ การคมนาคมทางน้ำนะคะ เรามาดูการคมนาคมทางน้ำกันนะคะ ก็คือการนั่งเรือยนต์หรือเรือด่วนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ถ้าเกิดว่าเด็กๆว่ายน้ำไม่เป็น หรือว่ากลัวการเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะ เราก็ต้องสวมใส่เสื้อชูชีพนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และก็ให้เราเดินทางโดยปลอดภัย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เอาคำว่าเสื้อชูชีพนะคะ ไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบทุกข้อแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูปูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ